สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเล่ากันต่อนะคะ กับชีวิตของสาว 18 ปีในระหว่างแฟน พ่อของลูกนะคะกับสาที่สาเคยเล่าไปแล้วว่า มีเรื่องกันถึง ขั้นถึง คุกถึงตารางนะคะ แล้วก็ จนเขาออกมา แล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวสาก็มาเล่าต่อ ค่ะ ก็พอเขา มาเข้าเรื่องกันนะคะ เรามาแต่งงานกันรอบสอง แต่มันก็ยังไม่ดี มันก็ยังมี เรื่องกันอยู่อีก แต่มันไม่ใช่ว่าอยู่ที่ เหตุการณ์ มันไม่ใช่อยู่ที่ มันอยู่ที่คน ถ้าคนเราไม่เปลี่ยน มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถึงเราจะให้โอกาสยังไง ถ้าคนนั้นไม่รับ มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ ก็มีทะเลาะกันหลายต่อหลายครั้ง ก็ยังลงไม้ลงมือกันอยู่เหมือนเดิม จนแบบว่าอีกฝ่ายเหมือนว่าเหมือนสาก็ เราก็คิดใน ของเราเนาะ เราไม่ใช่ลูกฟุตบอลที่จะมาไล่ให้เขาเตะเขา นี่อยู่ตลอดอะไรเงี้ย คนเรามันถึงจุดสุดเขามันก็ระเบิดออกมาเหมือนกัน สาก็เลย พูดกับเขาบอกว่า เราอยู่กันไม่ได้แล้ว ฉันไม่ได้รักเธอแล้วนะ ฉันหมดรักเธอแล้วอะไรเงี้ย นะคะ สาก็จะพูดแบบนี้ สาก็พูดตรงๆว่าฉันหมดรักเธอแล้วนะ ฉันจะไปอะไรเงี้ย แต่เขาไม่เชื่อ เขาบอกว่าไม่จริงหรอก เราทิ้งเขาไม่ได้ แล้วก็ แต่เขาไม่ยอมรับอ่ะ เขาก็ว่าเราทิ้งเขาไม่ได้ เพราะว่ามันก็เป็นจริง เราทิ้งเขาไม่ได้จริงๆตอนนั้นเนาะ มันเป็นเพราะอะไร ตอนแรก สาก็ไม่เข้มแข็งนะคะ ตอนแรก สาก็มักจะคิดว่าถ้าฉันไป ลูกฉันจะอยู่ยังไง แล้วก็ ฉันก็ไม่มีงาน ฉันจะอยู่ยังไง แต่คิดคนเดียวนะคะ ไม่ได้พูดกับใคร แล้วก็งานก็ไม่มีเป็นหลัก ก็มีงานแค่งานเสริม ฉันจะไปอยู่ที่ไหนฉันหาบ้านก็ไม่ได้ อะไรในทำนองนี้ตอนนั้นไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แต่พอนานไปนานไปและทีนี้เชื่อมั่นในตัวเองสาก็เลยว่า โอเคตอนนี้ยังไงฉันก็จะไป ฉันตัดสินใจแล้วลูกก็โตแล้วว่าฉันอยู่อีกไม่ได้แล้ว ตอนที่ทิ้งกับเขานะอยู่กันมา ครบ21 ปีค่ะอยู่กันมานะคะ ที่เลิกกับเขา ทะเลาะกัน พอทะเลาะกันเสร็จเขาก็มีวันนั้นแหละที่เขาก็ไม่รู้ว่าสาจะไปจริงๆเขาก็ไปซื้อไวน์แดงซื้ออะไรมาเหมือนที่สาชอบนะคะ คนเราแบบว่าถ้าทำผิดแล้วก็ แบบอยากลบล้างความผิดของตัวเอง สาก็เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วแบบนี้มันอยู่ไปอีกไม่ได้ถ้าไม่อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ต้องตายไปแต่ข้างหนึ่งแหละ เพราะว่ามันถึงจุดสุดๆของมันแล้ว สาก็เลยพูดกับเขาตรงๆว่า ไปเอาใบหย่ามาให้เขาเซ็นใบหย่าให้ ว่าเซ็นใบหย่าให้ฉันนะฉัน หมดรักเธอแล้วฉันจะไปตามทางของฉัน แล้วเขาบอกว่าไม่จริงสาก็เลยว่าจริงดินี่ไงกระดาษ ก็บอกอ่ะนี่กระดาษ ใบหย่า เธอเซ็นแล้วเขาบอกว่าเขาไม่เซ็น สาก็เลยบอกว่าถ้าเธอไม่เซ็นฉันก็สามารถเลิกกับเธอได้ฉันเซ็นเองแล้วก็ส่งเองได้เพราะลูกโตหมดแล้ว ยังไงฉันก็ไป ทางที่ดีเราเป็นเพื่อนกัน หรือว่าอยากจะเป็นศัตรูกัน ในวันข้างหน้าถ้าเธออยากเป็นมิตร ก็เซ็น ให้ดีแล้วก็เรายังเป็นมิตรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่แต่ถ้าเธอไม่เซ็นที่นี่ก็ เราก็ไม่มีอะไร ชาก็พูดกับเขาเนาะ แล้วสิ่งที่สาทำ พอสายื่นใบหย่าให้เขาเขาไม่ยอมเซ็นแล้วทีนี้พอเขาไม่เซ็นสาก็ยื่นข้อเสนอสาก็บอกว่า ถ้าเธอไม่เซ็นให้ฉันเธอไม่มีสิทธิ์เธอไม่ได้อะไรนะของที่ฉันซื้อที่อะไรทุกอย่างฉันจะเอาหมด แต่ถ้าเธอเซ็นให้ฉันให้ปล่อยให้ฉันไปเนี่ย ของเธอก็ได้ฉันจะไม่เอาอะไรเลยออกจากบ้านนี้ ทั้งที่สาสร้างขึ้นมาและสาบอกสาไม่เอาอะไรเลยของทุกอย่างฉันยกให้เธอ ซื้อรถมาเกือบ200,000 ไปยืมเป็นหนี้นะคะ ไม่ใช่ว่า <laughs> ไปยืมมา ยืมเงินมาซื้อเนาะอยากได้รถ ก็อยากเป็นหน้าใหญ่เหมือนกัน อยากได้รถ ไปซื้อรถวอลโว่ที่เปิดหลังคาอะไรแคปที่เขาเรียกเนาะก็ซื้อมาแล้วก็หาบอกว่า เพราะรถนะเป็นชื่อสาสาบอกว่าถ้าเธอเซ็นใบหย่าให้ฉัน ฉันจะยกรถคันนี้ให้เธอเป็นของเธอ เขาก็มองหน้าเรา เขาก็คิดเนาะ เพราะเขาก็รู้ว่ายังไงยังไงเราก็จะไป แต่เขาก็เซ็นให้นะคะ ที่นี่ เขาเซ็นให้ พอเขาเซ็นให้สาก็ออกบ้าน แล้วเขาบอกเออแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะส่ง เธอจะไปที่ไหน เพราะสาเขามีลูกอยู่ ลูกสาคนโตเนาะ ไม่ใช่ที่ลูกที่อยู่คนไทยเนาะเขาก็มีครอบครัวตอนนั้น เขาก็มีลูกละคนหนึ่งมีหลานคนหนึ่งนะ สาว่าสาไปอยู่กับลูก เขาบอกเขาจะไปส่งสาก็ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องไปส่งฉัน เดี๋ยวฉันก็จะขึ้น ฉันโทรเรียกแท็กซี่เอง เขาก็บอกเอาไม่เป็นไรโอเคทางนั้นเธอจะไปแท็กซี่ก็แต่ถ้าเธออยาก ให้ฉันช่วยเดี๋ยวฉันก็ส่งเธอได้สาก็บอกไม่ต้อง สาก็ไป อยู่ บ้านลูกชายคนโตนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ เหมือนว่าสายกรถให้เขาเขาก็ยอมเซ็นใบหย่าแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ถึงสาจะยกรถให้เขา แต่สาก็บอกว่ามีกุญแจสองดอก สาให้เขาหนึ่งดอก สาก็เก็บไว้หนึ่งดอก สาบอกว่าถ้าเธอมาตอแยกับฉันนะ แล้วก็ฉันจะมาเอารถกลับคืนไปแล้วฉันจะขาย แต่ถ้าเธอไม่มายุ่งกับฉันหรือว่าไม่มารบกวนฉัน เนี่ย ภายใน1 ปี เดี๋ยวฉันให้กุญแจดอกที่สองให้เธอ สาก็พูดกับเขาแบบนี้ แล้วเขาก็ถือกุญแจดอกหนึ่งสาก็ถือดอกหนึ่งทีนี้ แต่เขาก็ทำตามสัญญา สาก็ทำตามสัญญา เขาก็ไม่มายุ่งอะไรกับสา สาก็ อยู่ได้อยู่ปีหนึ่ง ที่ คืนกุญแจให้เขานะคะ ค่ะนี่แหละไอ้ที่เป็นชีวิตถึงเราจะผ่านมายังไง มีถึงขั้นมีการตบ ตีกันลงไม้ลงมือถึงตำรวจ แต่จริงๆแล้ว ถ้าเราพูดกันได้ตอนนั้น ถ้าเราต่างคนก็ต่างลงให้กัน มันก็จะไม่มีเหตุนี้เกิดขึ้น แต่ทีนี้พอไปแล้ว แล้วคนเราน่ะไปข้างหน้าไม่มีที่จะมาหวนหลังกลับนะคะ สาคิดว่า แต่เหมือนสา สาจะไม่หวนหลังกลับ สาก็จะไปข้างหน้าตลอด ค่ะ อันนี้คลิปนี้กับแฟน ก็จบกันด้วยดีนะคะ ว่าเราก็เลิกกันได้ดี แล้วก็ไม่มีอะไรกัน เขาก็ไปได้คนใหม่ สาก็ได้คนใหม่นะคะ เดี๋ยวมาเล่าต่อนะคะ กับคนที่พอเลิกกับพ่อของลูกแล้วสามาได้แฟนใหม่อีกคนนึงว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาฟังกันต่อนะคะ คลิปนี้ก็กับแฟนที่เลิกกันได้โดยดีก็แค่นี้นะคะ เป็นบทเรียนให้เพื่อนๆ จะได้รู้ด้วยเหมือนกันว่าทำยังไงนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ